โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ผมน้อยเกมนะ วันนี้เราอยู่กับเนี่ยผมหัวลาก270สีดำของพี่ไม้นะผมก็สวยๆหล่อๆเลยทีเดียวนะผม
Okay.
ก็วันนี้มาต่อจากหน้างานเดิมนะผมทำถนนให้เสร็จนะทุกคนนะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจัดไป
เดี๋ยวพี่จะไปหน้างานก่อนเดี๋ยวพี่ออกไปหน้างานก่อน
นำก่อนโลดครับผมเร่งเสียงไมค์ผมก่อนเสียงไมค์เบา
นี่ ไปครับไปครับ
เฮ้ยกล้องกลับหลังด้าน เพราะผมไปลงบ่อรอนะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่น่าจะไปที่หน้างานก่อนแหละ เดี๋ยวพี่เอารถเกรดไปเกรดดินรอเพราะว่าต้องเอาไปลงเนี่ยประมาณรถสองรถเลยนะครับ นี่บ่อดินที่เดิม
โอ้ย ขับรถด้วยเล่นมือถือไปด้วยอันตรายนะผม
แก้มือแก้มือ คลิปก่อนเนี่ยขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่รอดสักคันเลยนะครับ
รอบนี้ก็ขึ้นไม่รอดอยู่ดีพี่
โอ้ยไม่แก้มือหน่อยเหรอ
เฮ้ยใช้มือดึงไงพี่ โอ้โหชันเหมือนจะชันกว่าเดิมนะ
เฮ้ยเท่าเดิมไม่ได้ทำอะไรนั่นน่ะ
นี่ลงบ่อ ผมลงมาละ
นี่ฝั่งนี้มีอะไรนี่กองดิน ถมสระก็ยังถมไม่เสร็จเลย
น้องเปาขับ 36นะผมน้องเปาขับ36ปอชนกนะ
<laughs> งานหกล้อ นี่เอ้ยเดี๋ยวพี่เข้าซอยนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้เดี๋ยวก็วนไปด้านหลัง
นี่ทางลงบ่อแม่งแปลกจริงเหรอ
ฮะ
ทางลงบ่อแม่งแปลกจริงเหรอวันนี้
ไปยังไงอ่ะ เอาเปล่า
เอาหินนั้นเอาหินอันเดิมไหมเนาะพี่
ตัวซีตัวซีหินตัวซีนะ คิดว่าบ่อดินมันชันกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ทำคิดไปเอง
นั่นไงเฮ้ยขึ้นได้วะ
<laughs>
36ขึ้นได้ครับผม
เองเอา
อู้เกือบไม่สุดอ่ะ
เอ้ยสามจีก้าขึ้นได้เหรอ
ใช่พี่
เกือบ
เออเอาอ่ะ
เกือบหลับ เกือบหลับแต่กลับมาได้
<laughs> รอดูหัวลากนะ เดี๋ยวเกตไออันเดิมก่อน นี่ครับผมนี่อันเดิมนะครับ เดิมอันเดิม
ทำรอบครับ
วันนี้น่าจะ รับจบนะครับวันนี้
โอ้รอบไม่ขึ้นเลยรถ27คันนี้
หน้างานนี้นะ
ไม่ไหวครับผมเรียบร้อยจอดโดดครับโดดแล้วดึง
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้โหไหนครับ
มันขึ้นมาไหวได้ไอ
ต้องเอาอันนี้เปล่าเนี่ย
โอ้ขนาดดึงมาเกือบจะพ้นเนินละแต่มันก็ยังไม่ไหวอยู่ดี
กองดินใหญ่
<laughs> หน้าลอยเลยทุกคน
อันนี้กำลังอันนี้อยู่ กำลังเกตดิน อ้าวทำไรครับผม ทำไรครับ
ผมกำลังจะไปเท
ไม่จีก้านี่ทำอะไรนี่ก่อนตอนนี้นี่
<laughs>
วิ่งมาติดรั้วตะข่ายดิ
ก็ตามชื่อบ้านของเปาเลยครับผม
<chuckles>
ลวดตาข่ายนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมาแวบๆนะเว้ยไอ้สักพักมันติดลวดตะข่ายเฉยเลย
<chuckles>
เอ้ยผมไปถูกทางวะเอ้ยถูกอยู่ถูกอยู่ จำไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ
แก่แล้วไงความจำไม่ค่อยดีอย่างนี้แหละนะเปล่าเนาะ
รถไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยได้ใช้ทางนี้บ่อยไง เกรดเดอร์เขาเกรดมันเลยนะทุกคนนะ
กูเนี่ยเรียบกิฟนี่ โอ้ถนนขาดแล้วว่ะชิบหายแล้วตรงนี้ อือหือ
มาแล้วผมรถของผมมาแล้วนะ
โอ้ถนนมันหลุดไปแล้วตรงนี้ ครับผมมาเลยครับ
ไปครับเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้นะ
เอะ อีกเลนหนึ่งก็เทเต็มเลยเด้อ
โอเคครับผม
อันนี้พี่เพิ่งเกตได้เลนเดียวเองยังตรงนั้นยังไม่ได้เกตได้เลย
ผมรอ 36 ผมรอ36หลบก่อน
เดี๋ยวพี่เกตกลับไปดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตนี่ตอนนี้ ถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่
<laughs>
เดก้าเขาเตรียมตัวแล้วนะ เดก้านี่เขารีบจัดนะทุกคนนะ
ไม่ผมลงมาดูงานจิก้าไงจิก้าจะไปรอดไหม
นี่
ดินไม่โหลดอีกละเบื่อมาก เดี๋ยวรอน้องเปาครับผม
อันนี้เราปรับผ่านนะ
เนี่ยพี่ตรงนี้เป็นหลุมอะไรเนี่ย
ถ้าพี่กำลังเกตดิน เกตดินไปถมอยู่ นี่เห็นไหมเรียบแล้วเอ้ยนิดเดียว โถ
ดินไม่โหลดแต่เทดินแบบ
มีกองอยู่ ไอ้แมมนี้เกรดดินดีว่ะเรียบดีเว้ย <laughs> ดูดิ
พี่ไม้อย่าเพิ่งมานะพี่
อ่ะโอเคครับ
ผมว่าผมต้องออกไปข้างหน้าด้วยแล้วแหละ
พี่เอาดินตรงนี้ก่อน
เปามันเทตรงนี้ก็แทบจะหมดแล้วพี่เฮ้ยดินไม่โหลดว่ะผมไม่เห็นดิน
นี่ไงอีกด้านข้างเนี่ย งามใส่ละ
เออ
พี่ดันไปเกรดเอาดิน ตรงเดิมอ่ะ
นู่นแล้วก็ลาก
อ่า
โอ้
ซะเรียบเกตไม่ได้ทำงานด้วยเนี่ย
เออถอยไปไหนเนาะหัวลากนะ
หลบให้พี่ไง
เอาแล้วบาดนี้
ผมหลบให้ไงพี่โอ้โหผมนี่อุตส่าห์หลบให้เลยนี่ เออเลื้อยเป็นงูเลยพี่
โอ้เกมก็ถอยไม่ตรงเนาะ
พวงมาลัยไม่ดีครับผม
โทษรถอีกแล้ว
รถพวงมาลัยมันคืนช้าพี่โอ้โห
โอ้เคยโทษตัวเองบ้างไหมนี่
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้พวงมาลัยไฟฟ้าละ
<laughs> โถ เสียบปลั๊กเอาเหรอแบบไฟฟ้า
ใช่ ใช้ไดสูบน้ำมาหมุนเอาพี่
แต่สูบน้ำก็มาว่ะโอ้
อ่าท้ายศพด้วยไง โอ้ดัมโคตรสูง <laughs> ดัมจะยาวไปไหนวะ พี่ทำไมมันยกดัมแล้วมันดัมมันยาวดู
มันยกสูงไงมันยกสูง
มันดูยืดนะพี่
โอ้โหก็จะยืดเกินอ่ะเนาะยืด
ย
ไปครับ
ืด
นึกว่าพวงมาลัยฮีโน่อีก
นะ
ผมนึกว่าจะพี่อยากเป็นแบบรถอู่อะ หัวอิซูซุพวงมาลัยฮีโน่แบบนี้
โอ้ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนะใช่อยู่แต่ก่อนจับใส่มั่วไปหมด เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องแบบเน้นละเอียดหน่อยเดี๋ยวนี้
เหลือเข็มไม้พี่เข็มไม้พี่ไม่เอามาด้วยอะ
อ่า ขี้เกียจเฉยๆเลยแหละ มันมีอยู่เขียนไม้พี่ปิดไว้พี่ขี้เกียจทำ
ขี้เกียจจัดเลย
ขี้เกียจจริง <laughs> เออขี้เกียจจัดเขียนไม้นี่ โอ้ยสุดพอดีเลยนี่
โอเค ถึงบอกแล้ว8 นาทีพี่ใจเย็นครับ <laughs> เปาอย่าเพิ่งขึ้นมานะเปา เอ้ากำลังใส่เหรอ
โอ้ถนนซอยอีกเยอะแยะเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเปาเปา
ถ้าจะทำนี่
เอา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 
อะไรวะน่ะเฮ้ยรถแม่งอยู่ดีก็เหวี่ยงเฮ้ยเฮ้ย
แล้วตีคน
อะไรครับเนี่ย
อะไรอะ
รถเหวี่ยงพี่รถเหวี่ยงรถมันโกรธอะไรไม่รู้
ผิด
โกดิพามันไปติดตะข่ายอยู่เมื่อกี้นี่
ไม่รถผมนี่แหละ27นี่แหละ
ขับคันไหนก็บรรลัยคันนั้นเลยอะนะ
ไม่รถไม่ดีพี่รถมันไม่ดี
โทษรถอีกแล้ว
อะไรเนี่ยจิก้าตีวงด้วยทำรอบกับเขาด้วยเหรอจิก้า
ไม่ไงรอบนี้มัน
สองเจ็ดหนึ่ง27มือหนึ่งจะสู้27มือหนึ่งได้ยังไงนี่ถามหน่อย
ที่มันเสียจังหวะนิดหน่อยก็เลยวน
เออ
เอ้ยเรียบอยู่นะรถเกรดวันนี้เราขับรถเกรดยาวเลยวันนี้ไม่ได้วิ่งดินวิ่งหินเลย นะครับ บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง เออเฮ้ยเฮ้ยทำไมดินตรงนี้มัน เป็นแบบนี้
เออเออขึ้นไม่ได้ ไม่ดอด
เกรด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 ครับผม เหมือนตัวรถมันเอียงๆแล้วนี่รถพี่นี่ ผานเอียงหรืออะไรไม่รู้นี่ มาตั้งผานก่อน โอ้ยเกรดหิน เอียงโอ้ยจีก้ามามันไม่เบรกนั่นน่ะ
รถไม่เห็นแรงเลยพี่
เออ อะไร
รถไม่แรงอ่ะพี่ไม่ทำเครื่องมา
มันก็แรงได้แค่นั้นแหละหัวลาก
ใส่
รถบริษัทเนาะเขาจำกัด
ใส่ฮะ
ไว้เท่านั้นแหละ
ทำไมพี่ไม่ใส่56ชัก19มาพี่
อะไรเนี่ย
ที่ไหนเนี่ยครับ
ฮะ
ใส่
เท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 ตรงรอยเดิมเลยเปล่า มันบางอยู่ ที่พี่เกตซ้ำอีกรอบ
ที่เกม49ชักเองครับ
เออถูกใจว่ะเปาแม่ง
ฮะ
ถูกใจถูกใจ
โอ้ยระดับผมนี่คือแบบ70อัพอะพี่
ไม่มีอะไร เกมโดนอะไรตอดมา
<laughs>
อันนี้จริงๆผมเดินนี่ลำบากมากเลยพี่ เดินไปไหนเขาก็นึกว่าผมมีขาสามขาพี่
โอ้โห
<laughs>
เกมลูกไม่มีครับชักไม่แตก
บ้าบอ
<laughs>
เอ้ย
ให้ผมเทตรงไหนดิ
ดินมันบางอยู่เว้ย นี่ไงเทเทต่อจากเปาเลยก็ได้ไม่งั้นก็ตีคู่กัน มันบางอยู่ดินมันบางอยู่ อันนี้พี่เกดข้ามมาแล้วนี่หินมันบางนะหินมันน้อย เนี่ยเปากำลังถอยอยู่นี่ ไม่รู้ว่าเอวแข็งหรือเอวอ่อนนี่
เอาแข็งดิพี่
ถ้าอ่อนพักไปแล้วครับ
รุ่นนี้เกรดตามครับผม นี่ เออเปาเทเอ้ยเกมเทเรียนนั่นแหละเรียนนั้นมันบางๆอยู่
ได้ครับผมจัดไป
ทำไมมันพื้นมันเอียงวะไม่เข้าใจ เอฝั่งนี้เหมือนจะสูงกว่านะนี่เกรดไปเกรดมานี่
<laughs> มาที่หลังไปก่อนนะทุกคนนะรถเรานี่ ไปครับ
ต้องเปลี่ยนเลนใหม่ต้องวิ่งกลับ อ๋อไปแล้วบอก
เร็วไหมพี่มาไวไปไวรถผมไหม
ไวจัด ดำก็ยังไม่ทันได้เอาลงเลยวิ่งออกไปละ
ลงแล้วพี่โอ้โห
มาแล้ว
พี่ก็พูดไปเรื่อยอะพี่
อ๋อ
พี่หลอกให้ผม
พูดอยู่นี่แหละไม่ได้ไปเนี่ย
พี่หลอกให้ผมขำอะพี่
ขำยังขำอีกเหรอแค่นี้ยังขำอีกเหรอ
<laughs>
เออ หนักแล้วนะนี่ นะครับ
<laughs>
แหม่ เอ้ยเสมออยู่เนี่ยเออ หมดแล้วอ่ะหมดที่เทแล้วนี่
ผมลงมาบ่อนี่บ่อดิน เดี๋ยวผมไปเที่ยวหนึ่งแล้วกัน เวลาจะได้พอดีเนาะ
มาเทกองไว้ก็ได้ ตรงนี้มันเต็มละ ถนนลูกรัง ถนนใหม่ครับผม อ่า ถนนใหม่ถนนใหม่นะอันนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
ไปครับ
เอาจริงเราเคยมีรถปูนอยู่ไม่ใช่เหรอเกมเอ้ยมีอยู่นี่หว่า
จิก้าปูนนี่
ถ้าจะไม่ผิดอะ อิซูซุอะที่พี่ทำตอนนั้นอะรถปูนอะ
ใช่พี่ ไอจิก้า
มันวิ่งปูนได้นะตอนนั้น
เออ
แม่งพากันไปโหลดปูน เราก็ไม่ได้เล่นนานละคุณดูแม่งอย่างเยอะ
หายจ่อยรถผมไม่รู้ว่าไฟล์ผมยังอยู่ไหมเพราะว่าผม reset คอมไปอ่ะ
พี่ลบไปแล้วเอ้ยมันยังมีลิงก์อยู่
ผมว่าน่าจะอยู่ในโน้ตบุ๊กผมอ่ะ
เอ้ยพี่ว่าทำใหม่เลยดีกว่าง่ายดี รถปูนอะ วิ่งปูนแต่ว่าเสียดายมันขนปูนได้น้อยนิดนึงอะ
เอออะ
ต้องไปแก้โค้ดใหม่ให้มันขนได้เยอะ
ทีละนิดทีละหน่อยนะทุกคนนะ
ๆเมื่อไหร่พี่จะเกตตรงนี้เสร็จนี่
จิก้าตามเราไม่ทันนะทุกคนนะ
ค่อยๆเกตครับผม โอ้ยตอนนี้ยิ่งเกตยิ่งเละว่ะทางนี่
เฮ้ย เขาขึ้นมาเหรอจิก้าเขาขึ้นมาเหรอ
ปรับพานก่อนนี่ เออ โอเค ไม่รู้ว่าตรงหรือเอียงนะอันนี้ เดี๋ยวลองใหม่ครับ ไปไล่ระดับมาตั้งแต่ปากซอยเลย รถเกรดคันนี้ถอยหลังนี่ซิ่งจัด ว่าแต่ว่าไอ้คนที่เอาไอ้ทำรถเกรดอ่ะมันเอาโมเดลอันนี้ไปทำหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ที่แน่คือทำคลิปอยู่ครับตอนนี้ <laughs> เอ้ยผมเบรกไม่อยู่ ผมไม่ได้เทนะพี่ผมมาจอดไว้เฉย
แล้ว กองไว้ก็ได้กองไว้ก็ได้อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว เกรดไปเกรดมาถนนเริ่มพังแล้วนี่ตอนนี้
ผมจอดละ
จอดเลยครับผม
โอ้มาชนก็ยังมาชนอยู่เนาะ
นี่
ก็อุตส่าห์หลบมาแล้วนะ
พอดีดริฟต์มาแล้วมันเบรกไม่อยู่ครับ
โอ้ย เบี้ยวอ่ะ นี่ปรับผ่านไปไงแล้วนี่ อ๋อนี่ โอ้ทำโคตรยากเลยเกรดโคตรยากเลยเนี่ย อะไรไม่รู้นี่
ปิดคลิปดีกว่าครับผมพี่ผมว่านะ <laughs> อยากให้ง่ายคืออยากให้ง่ายคือต้องปิดคลิปครับพี่เชื่อผมสิ
เดี๋ยวใกล้ละ เรียบพอดี เรียบแล้วนี่ ได้อยู่ โอ้รถเกรดพี่ศูนย์เสียศูนย์แล้วป่ะ ไปทุกคน นะครับเสร็จเรียบร้อยได้เวลาไปงานใหม่แล้วนะครับผมนี่งานนี้รับจบ เป็นหินลูกรังนะครับ โอเคก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ